The celebrations on the auspicious occasion of His Majesty the King's sixth cycle birthday anniversary, July 28, 2024, Monday. Now documentary on the sixth cycle of His Majesty's birthday, Anarat Romyen episode, embracing the royal initiative, cultivating volunteerism with Rajvithi School. โรงเรียนราชวินิตมัธยมถือกำเนิดขึ้นด้วยพระมหากราุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตรพระราชทานที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ใกล้กับราชกรินทมัยสมาคมให้กรมสามัญศึกษาจัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมมาศึกษาและพระราชทานชื่อโรงเรียนว่าราชวินิตมัธยม และเมื่อวันที่22พฤศจิกายน2563พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาพิไทยเนื้อที่6ไร่3งาน22ตารางวาแก่โรงเรียนราชวินิตมัธยมเพื่อประโยชน์ทางราชการด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมี้ได้และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหรอบ28กรกฎาคม2567โรงเรียนราชวินิตมัธยมจึงได้ริเริ่มโครงการเซฟน้ำรักโลกด้วย EM อบำบัดขจัดน้ำเสียสร้างสำนึกรักสิ่งแวดล้อมตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อให้เด็กและเยาวชน เรียนรู้การมีจิตอาสาต่อส่วนรวมตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการมีส่วนร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์โดยเฉพาะคลองเปรมประชากรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆดำเนินโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรเพื่อฟื้นฟูแหล่งน้ำ ที่ประสบปัญหาจากการขยายตัวของชุมชนเช่นปัญหาน้ำเน่าน้ำเสียเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีการปรึกษากับคุณครูและก็บุคลา,รากรภายในโรงเรียนค่ะถึงสภาพแวดล้อมปัญหาทางน้ำบริเวณรอบๆโรงเรียนและคลองเปลงประชากรค่คะพวกเรานะคะเลยได้ตกลงการทำโครงงาน e m 1ขึ้นมาเพื่อให้ได้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมและสังคมให้ได้มากที่สุดค่ะ ได้เริ่มศึกษาข้อมูลจากโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้านน้าของในหลวงรัชกาลที่9และรัชกาลที่10โดยยึดหลักที่ว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเข้าถึงถึงสถานที่จริงพัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์โดยพวกเราได้เริ่มทํา eM b a l l eM ขยายและผลิตภัณฑ์น้ํายาล้างจานเพื่อแจกจ่ายให้กับบริเวณชุมชนรอบๆโรงเรียนค่ะจากการจัดโครงการดังกล่าว เป็นการส่งเสริมการเป็นจิตอาสาให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยมสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการฟื้นฟูและรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในชุมชนอันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวม